สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับใช้งานในเรื่องของ Subtitle ของวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยภาษาอังกฤษอาจจะไม่คล่องนะครับ หรือว่า วิธีการ ฟังนะครับภาษาเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ก็ Google เนี่ยมี tool นะ YouTube YouTube มี tool นะครับสำหรับการเปิดใช้งาน Subtitle นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการแล้วกันนะครับว่าเราจะใช้งานมันได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หาวิดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อที่จะลองใช้งานกันนะครับ ผมขอเลือกเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ
Hey, welcome to another Flare Court Media Tech Tutorial.
เห็นไหมครับ เริ่มต้นเนี่ยจะยังไม่มีในส่วนของ Subtitle นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดใช้งานได้จากเมนูนี้นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆเปิดเลยครับ เห็นไหมฮะ กดที่ ซี ซี เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Subtitle ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อนๆคลิกที่ Setting ครับ หลังจากนั้นเนี่ย มาเลือกที่ Subtitle นะครับ อ่า นะครับ คราวนี้เนี่ย default เนี่ยครับเขาก็จะ generate Subtitle ที่เป็นภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราสามารถตั้ง เลือกที่ Auto Translate นะครับ อ่าเลือกที่ Auto Translate แล้วนะครับ เพื่อนๆ scroll mouse นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็หาที่เป็นภาษาไทย นี่ฮะ ภาษาไทยปึ๊บ นี่ครับ เพื่อนสังเกตด้านล่างนะครับ ตอนนี้กลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ส่วนนี้น่าจะทำให้หลาย ๆ คนนะครับ สามารถใช้งาน YouTube ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่เราอาจจะภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรงอย่างผมเนี่ยฮะก็สามารถที่จะช่วยเหลือเรานะครับ ให้เข้าใจสิ่งที่ วิดีโอนั้นๆนะครับคอนเทนต์นั้นๆกำลังสื่อสารกับเราอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ